เราก็เชื่อว่าหว่านอย่างเงี้ยพืชมันจะงอกอ่ะใช่ไหมแต่เรายังไม่รู้จนกระทั่งเราหว่านมันออกไปอ่ะ
แนวคิดของนายใหญ่ธนาคารกสิกรไทยในงานเปิดตัวกสิกร Business Technology Group หรือ เค บี ที จี ที่ประกอบไปด้วยกสิกรเทคโนโลยี Group Secretariat กสิกร Lab กสิกร Soft กสิกร Pro และกสิกร Serve นอกจากจะสะท้อนถึงความคาดหวังการสร้างนวัตกรรมทางการเงินรองรับธุรกรรม Digital Banking ที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดด ด้วยการอัดงบการลงทุนด้านเทคโนโลยีสูงถึงปีละประมาณ ห้าพัน ล้านบาทแล้วการต่อยอดยุทธศาสตร์การใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทนำด้วยการจับมือกับพันธมิตร ทั้งฟินเทคและเทคสตาร์ทอัพ ในรอบนี้ยังมีนัยสำคัญไปถึงการปรับโครงสร้างทางธุรกิจใหม่ในมิติต่างๆ ทั้งการสร้างวัฒนธรรมในองค์กร การเนรมิตสภาพแวดล้อมให้พร้อมสนับสนุนเหล่า key man ระดับมันสมอง รวมถึงการสร้างมิติการเรียนรู้ร่วมกันบนความคาดหวังของลูกค้าทุกกลุ่มในโลกการเงินยุคใหม่ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในอีก ห้า ปีหรือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีจำนวนรายการธุรกรรมผ่าน Digital Banking เพิ่มเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านรายการต่อปี คิดเป็นมูลค่าธุรกรรม สามสิบ ล้านล้านบาทต่อปี หรือเติบโตก้าวกระโดดถึง สิบ เท่า หลังจากที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ธนาคารกสิกรไทยประสบความสำเร็จอย่างงดงาม จากการก้าวขึ้นเป็นผู้นำอันดับหนึ่ง Digital Banking อย่างต่อเนื่อง ด้วย Market Share สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วบนโลกการเงินสมัยใหม่ แม้การจัดตั้งกสิกร Business Technology Group มาเป็นแกนหลักทำงานร่วมกับบรรดาสุดยอดพันธมิตรเทคโนโลยีทางการเงิน จะตอบโจทย์การยกระดับและศักยภาพทางธุรกิจของเครือกสิกรไทย ในการรักษาความเป็นผู้นำ Digital Banking แบบทิ้งคู่แข่ง แต่ทีมผู้บริหารระดับสูงก็ยอมรับว่าการสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเงิน ที่ต้องมีทั้งความโดดเด่น เข้าถึงง่าย สะดวกและปลอดภัย ถือเป็นประเด็นที่มีความท้าทาย เพราะสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นจากนี้ต้องสมบูรณ์แบบ ถึงจะสามารถตอบสนองความคาดหวังของลูกค้าแต่ละกลุ่มได้
เพราะเทคโนโลยีมันมี มันมี ความสามารถใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะในโลกนี้ แล้วก็เป็นการเป็นบรรยากาศของการทดลอง เป็นการของการ คิด นอกกรอบ เป็นบรรยากาศของการหาความรู้จาก partner ทั่วโลก ว่าที่ไหนเขาทำอะไรกันอย่างไร และดูซิว่ามันออกมาเป็นอะไรที่เราใช้ได้ไหมในระบบของของประเทศไทย
คือมันเป็นเรื่องของของแนวคิดแล้วก็วิธีการทำงาน ประการแรกคือแนวคิดของทีมไอทีเอง ซึ่งเปลี่ยนไปว่าเป็นคนที่ สร้างสรรค์ธุรกิจต่างๆได้นะครับอันที่สองก็คือวิธีการที่จับคนมาอยู่ในที่ที่เดียวกัน แล้วก็แล้วก็แลกเปลี่ยนคือเมื่อก่อนเนี่ยลักษณะการทำงานโดยทั่วไปเนี่ยแต่ละคนก็จะมีแต่ละฝ่ายของตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเอง นะครับทีนี้เรารวมเนี่ยเราเราใช้วิธีแบบใหม่ก็คือเราเรียกว่า Agile Methodology ด้วยนะครับก็คือว่า ทำให้เขาลองแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากคือลองลองผิดลองถูกผิดก็เปลี่ยนผิดก็เปลี่ยนแล้วเอาทีมที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั้นมาอยู่ในด้วยกันใน environment ที่ทำงานร่วมกันอยู่ตลอดเวลาตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ของของ Lean Startup ซึ่งเราเอามาใช้อย่างเต็มรูปแบบนะครับรวมทั้งวิธีการของที่เราใช้เขาใช้กันอยู่ที่ Silicon Valley นะครับอย่างเช่นการระดมสมองที่เขาเรียกว่า Hackathon นะครับแบบนั้นก็จะเอามาใช้ทั้งภายในเองแล้วก็กับ partner ภายนอก
สิ่งที่ต้องจับตามองจากนี้คงหนีไม่พ้นประเด็นที่ว่า เค บี ที จี และบรรดาพันธมิตรจะคิดค้นนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเงินได้เมื่อไหร่ และจะสามารถตอบโจทย์ความคาดหวังของลูกค้าแต่ละกลุ่มต่อเนื่องได้หรือไม่ เพราะนี่เป็นทั้งขุมทรัพย์ของรายได้จากค่าธรรมเนียม กลไกสำคัญในการหาโซลูชันให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่มีปัญหาหนี้ เอ็น พี แอล และการสนับสนุนการขยายฐานลูกค้าเป้าหมายในกลุ่มสตาร์ทอัพ นอกจากนั้นยังเป็นการลดความเสี่ยงของการพึ่งพารายได้จากดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มหดตัวลงตามภาวะการชะลอตัวของสินเชื่อทั้งระบบ ทีมข่าว Business and Finance Money Channel รายงาน